สวัสดีครับ หลังจากที่รอกันมานานนะครับ มาถึงแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดล M83 นะครับ แต่เป็นรุ่น New Model นะครับ ก็คือตอนนี้ทางโรงงานเนี่ยได้ปรับปรุงนะครับ โครงสร้างบางอย่างนะฮะ รายละเอียดทางเทคนิคเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วนะครับ จากเดิมที่ขายอยู่ความเร็ว 360 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ตอนนี้ความเร็วตัวนี้อยู่ที่ 400 นะครับ โรงงานเคลมมาที่ 400 ฟุตต่อวินาที มาดูกันว่าเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ทีละชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเฟรมนะครับ แถมลูก 3 ลูกคาร์บอนเหมือนเดิมนะครับ กล้องมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ที่ใส่ลูกหุ้มคาร์บอนมานะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะฮะ ลิ้มนะครับ ตัวนี้ดูเหมือนสายจะใหญ่ขึ้นนะครับ ปีกนะครับ กันมือ น็อตแจนะครับ ขานิดนึง ตัวของสายนะครับ ขาจับ อุปกรณ์ครบเซตนะครับ อุปกรณ์ครบเซต ตามปกติเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองตรวจสอบดูนะครับ M63 เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปของเรานะครับ จะมีตัวก็คือ M81 นะครับ เป็น reverse ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับพานท้ายแบบ tactical นะครับ ปรับระดับได้ 5 ระดับนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ราง Picatinny นะครับ ล่างบนนะให้มาครบเลยนะครับ พานท้าย CCR CTR นะครับ grip นะครับ แบบ Piston Grip ยางมือจับนะครับ ตัวนี้โรงงานเคลมสเปคมารอบใหม่นะครับ ที่ 400 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ ถือว่าเร็วมาก เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันนะครับ อันนี้เป็นน็อตนะครับ เป็นปีกนะครับ ตัวจับปีก นะ ก็คือเป็นตัวรองนะครับกันมือนั่นแหละฮะ ท่านก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับมันมีรูฟิกมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะเพราะว่า เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะฮะ ต้องใส่ตลอดนะครับ โรงงานก็ให้มาแล้วไม่ใช่เราไปถอดออก นะเดี๋ยวผม หาอะไรรองหน่อยดีกว่าไหม ท่านจะได้เห็นตอนประกอบ นะครับหรือว่าไม่ต้องรอง สักครู่นะครับขอ ตรงนี้นะครับนี้เราใช้ชื่อช่วงว่าหนีงานมารีวิวนะ เห็นไหมครับ โอเคนะเห็นนะฮะ ก็ประกอบ ตัว จับก่อนนะครับ ตัว รองนะครับตัว รองกันมือก่อนนะครับกันนิ้ว เพราะว่าเวลายิง คอเปล่าเนี่ยนะครับ crossbow เนี่ยด้วยแรงดึงเนี่ยสูงนะครับ ประมาณ140ปอนด์160ปอนด์อย่างเงี้ย ถึงจะทำความเร็วได้400กว่า400นะครับ300กว่านี่ก็แรงดึงก็ เยอะแล้วครับ ถ้าเรานิ้วขึ้นไปเนี่ยโดนสายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นิ้ว มืออาจจะขาดได้นะครับ ด้วยแรงที่สายมันเหวี่ยงมาด้วยความเร็วสูงมากนะครับ นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะครับขาดจริงๆนะครับเดี๋ยว ผมจะลงภาพให้ในเพจแล้วกันนะครับว่าถ้าโดนแล้วจะเป็นยังไงนะครับติดตามแล้วกันนะครับในเพจ Hunting Outdoor นะครับพิมพ์ตาม อันนี้เลยมันมีเพจปลอมด้วยนะระวังนะครับ ทำเพจปลอมนะครับ ลงสินค้าแบบเดียวกันกับที่ผมขายแต่ไม่มีสินค้านะครับเขียนว่า Hunting Outdoor Thailand อันนั้นเป็น เพิ่งเปิดนะครับผมไปเห็นมีคนลูกค้าบอกมานะครับ ว่าไปสั่งสินค้าแล้วก็ไม่มีสินค้า ของเรา Hunting Outdoor นะครับสั้นๆประกอบตัวนี้เสร็จนะครับก็ ประกอบ ตัวลิ้มได้เลยนะครับประกอบลิ้มได้เลย ลิ้มก็ประกอบโดยการใช้น็อตแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้แหละ ที่มีการปรับปรุงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มค่า K ของตัวลิ้มนะครับ ซึ่งจะทำให้ มันยิงลูกได้ไวขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองสายต้องใส่ทุกครั้งนะครับ ที่ประกอบห้ามลืมตัวรองสายเด็ดขาดนะครับ ถ้าท่านลืมสายจะขาดนะครับ ประกอบหันด้านล่างลงนะครับหันด้านที่ มี ร่องขึ้นด้านบนนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไป เนี่ยหลายคนถามว่าประกอบยากไหมง่ายไหม แค่นี้เองครับ ได้แล้ว นะครับที่เหลือก็ขันน็อต ประแจก็มีมาให้นะครับ ค่อยๆขันเข้าไป ข้างในมีอินเสิร์ตเป็นเหล็กอยู่นะครับจะดัน มันไม่ได้ขันใส่อลูมิเนียมโดยตรงนะครับไม่งั้นเนี่ยจะหวานได้ หน้าไม้พวกนี้นะครับเน้นย้ำนะ ห้ามยิงโดยไม่มีลูกนะครับ ห้ามเสียดายลูกโดยการเอาลูกที่ชำรุดแล้วมายิงเด็ดขาดนะครับ ลูกแตกแหกร้าวนะครับ ห้ามนะครับ ราคานะครับ ตัวเดิมเนี่ยมัน360ฟุตเนี่ยขายอยู่ 16,500 นะครับตัวนี้เนี่ยขายอยู่ 18,500 นะครับ จากจีนนะครับ หลายคนชอบถามว่าแล้วของอเมริกามีไหมของอเมริกาถ้าความเร็วประมาณ400ฟุตเนี่ยท่านต้องเตรียมไว้มาประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ ก็ประมาณ3เท่าครับราคา พวกนี้ก็เป็นเกรด OEM นะครับผมขายไปหลายสิบตัวแล้ว รวมๆทุกรุ่นเนี่ยผมว่าจากโรงงานนี้ผมขายไปเกิน เท่าไหร่อะ ผมมาเฉียดพันแล้ว ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะเฉพาะตัวใหญ่ก็หลายร้อย ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ค่อยๆขันเข้าไปไม่ต้องรีบ แน่นจะดูยังไงนะครับดูตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามาจนชิดกันนะครับตอนนี้ยังมาไม่ถึงไหน ค่อยๆขันเข้าไป เริ่มลงแล้วนะฮะ ขันจนชิดนะครับ อย่าให้คลอนเด็ดขาดนะครับ ถ้าคลอนเนี่ยยิงไปเนี่ยลิ้มแตกได้นะครับ นะฮะสุดแล้วนะครับ สุดแล้วก็ ดึงแรงนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ท่านจะเห็นว่าชิดแล้วนะครับ บริเวณนี้ สายสีหนาเดิมนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาไว้สักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะลอง เวกเนี่ยนะครับ ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ซื้อได้นะครับใน Lazada มีขายผมก็มีขายนะครับหลอดละ100 กว่าบาท ลูกค้าผมก็ขายหลอดละ100ครับ Lazada นี่รู้สึกจะ150นะครับ ซื้อยี่ห้อ SFG นะครับ ก็โอเคนะครับโบสติงนะครับนี่เขียนว่าโบสติง นะฮะ ลงให้ทั่วนะครับ ช่วยรักษาสายอย่าไปเอาน้ำมันอะไรอย่างอื่นใส่นะครับ ที่ไม่ใช่เวก ห้ามนะครับ กล้องมีแถมมานะ เป็นขยาย4 เท่านะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เลนส์ใสแจ๋วนะครับ มีวัดระยะนะครับเผื่อระยะด้วยนะครับเส้นเผื่อระยะด้านล่างครับ ตัวนี้กล้องก็ต้องตั้งเองนะครับ ลูกค้าซื้อไปต้องตั้งกล้องเองนะฮะไม่ใช่ทางร้านตั้งไปให้มันตั้งให้ไปไม่ได้นะครับ ระยะการมองการเห็นอะไรต่างๆ มันไม่เหมือนกันนะครับ บางลูกค้าบางคนไม่เข้าใจนะครับ ตั้งกล้องให้ได้ไหมอะไรให้ได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องไปตั้งเองนะครับ นี่ครับประกอบง่ายมาก เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ใช้เวลา 12 นาทีเองในการประกอบ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการใส่กล้องนะ ประกอบหน้าไม้เนี่ยขันน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือน็อตลิ้มนะครับ ที่เหลืออีก4ตัวก็คือเป็นน็อตตัวรองปีก เวลาตั้งกล้องก็เราดูระยะตัวเราเองนะครับ ระยะชัดนะ โอเค ขยับนะครับ จริงๆตรงนี้ต้องตั้งระดับน้ำด้วยนะฮะ แต่ผมประกอบให้ท่านดูเฉยๆ ไม่ได้ตั้งละเอียดนะครับ เอาว่าพอยิงได้ดูสักทีหนึ่ง เสียงดังนะครับ ทั้งเสียงลูกกระทบเป้าด้วย ทั้งเสียง สายที่ออกไปด้วยนะครับ จะมีความดังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ดังมากเหมือนปืนแล้วนะฮะ ก็ดังพึบเหมือนกันนะฮะ เหมือนใครเอาอะไรไปฟาดอะไรแรงๆงั้นนะ เนี่ยครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ใส่ขาซ้ายได้นะ ตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ที่ใส่ตรงนี้ก็คือเป็น ตัววางลูกนะครับ ขันเข้าไปได้เลยนะครับ ขันเข้าไปอย่างนี้เลย เนี่ย เอาลูกใส่เข้าไปในนี้ได้ ผมใส่ให้ดู เนี่ยครับ บอร์ดของบอร์ดเฮดนะครับ ใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็มีบากไว้ให้ข้างใน นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะยิงแล้วนะครับ เล็งก่อนนะว่า ระยะได้กันไหมนะครับ กล้องน่าจะพากินต่ำนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน นะครับเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ เราใช้หัวจูโดในการยิงนะครับเพราะว่า เราใช้หัวแหลมไม่ได้นะเนื่องจากเรายิงพื้นระยะยิงประมาณ10 เมตรเองนะครับ ถ้ายิงมันใกล้มากนะครับการที่เราใช้หัวแหลมๆยิงเนี่ย ตัว backstop ที่ผมทำไว้เนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ วิธีนะครับขึ้นสาย เนี่ยเกี่ยวอย่างนี้นะครับ ต้องยืนนะครับ ค่อยๆนะครับ ดึงขึ้นมานะฮะ ตัวนี้นี่ต้องอยู่ขนาบนะฮะระวังอย่าให้มันกระเด็นขึ้นมาข้างบน ถ้ามันไม่ตรง จะต้องจัดให้ดีนะครับ400 ปอนด์นี่ ไอ้400 ฟุตต่อวินาทีนี่ ขึ้นสายทีรู้เรื่องเลย ขึ้นสายแล้วนะครับ safe ทำงานนะครับ เป็น off ท่านต้องเปิด safe ถึงทำงานได้ ใส่ลูกนะครับ เอาสีไม่เหมือนลงไปข้างล่างนะครับ นิ้วอย่าลืมนะครับอย่าโผล่เข้าไป เด็ดขาดนะครับถึงจะ ใส่ safe ก็ตามนะครับ บริเวณนี้นะครับ ห้ามเอานิ้วโผล่เข้าไปเด็ดขาดนะครับ มันจะดีดมือเอา นะ ปลด safe นะครับเดี๋ยวลองยิงดู เสียงเป็นไงครับ นี่นะ M83 นะครับ ความเร็ว400 ฟุตต่อวินาที ราคาขายนะครับ 18,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ